ครับ สวัสดีครับวันนี้เขาอยู่ร้านน้องเซฟน้องแต๋นนะครับขายเสื้อผ้าด้วยครับ เสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆด้วยครับ ผ่านไปผ่านมามาเลือกเอาเด้อครับนี่ นี่อยู่ติดที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่15ด้วยครับ นี่บ้านทุ่งทรายครับเทศบาลตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรครับ เสื้อผ้างามๆหลายๆเลยครับนี่ นี่ก็อยู่มุม ทางแยกไปบ้านพานทองนี่นะครับ นี่ครับเสื้อผ้าสวยๆมาหาเบิ่งเอามาเลือกซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ น้องเซฟกับ พี่น้องบ้านน้องซุ้มเขาเนี่ยนะครับ นี่ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกก่อน เสื้อผ้าสวยๆเสื้อผ้าสวยๆ นี่ครับหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิมี ไอ้อิหยังก่อนครับใส่ต้นไม้นะครับแนวใส่ต้นไม้ขายพร้อมเด้อ ไปครับไปเบิ่งข้างในกัน นี่ครับเสื้อผ้าแฟชั่น สวยๆ พิกัดติดกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่15มุมสามแยกไปบ้านพานทอง ครับ เสื้อผ้าสวยๆสวยๆสวยๆ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ไป โอ้ ผู้สาวสาวน้อยใส่งามๆทีเดียวนี่ ครับ ไปเบิ่งนะครับมีทุกอย่าง เสื้อผ้าสวยๆอยากได้ก็มาเลือกเอาเองเลย ครับแล้วมาถอดรองเท้า นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับเสื้อมีตัวงาม โอ้ ผู้สาวผู้แสมาหาซื้อเอาเด้อครับเด้อ อาจจะให้เบิ่งไปทีละฝั่งกัน สวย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  ถอดรองเท้านะครับ นี่ครับพี่น้อง ไก่จักหน่อยเนาะ ครับมาเลือกเบิ่งเอา มีแต่ตัวสวยๆราคาเป็นกันเอง ครับผ่านไปผ่านมาก็สนับสนุนอุดหนุนน้องได้ครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวตัวงามแต่เนาะ เสื้อผ้าเนาะ นี่ก็ห้ามบุคคลภายนอกเข้าครับ นี่ก็เป็นเขตของร้าน มีกล้องวงจรปิดพร้อม เสื้อผ้าครับ ใส่ไปงานบุญงานบวชงานแต่งครับ ใส่ไปเที่ยว มีเบิดทุกอย่างครับ ให้เบิ่งฝั่งนี้เนี่ย โอ้ เสื้อสีน้ำเงินตัวนี้คืองามแท้นี่ นี่ครับ มีกระจกให้เบิ่งพร้อมครับ ส่องเบิ่งเจ้าของพร้อม เบิ่งเป็นทางก่อน ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะมาสนับสนุนอุดหนุนน้องได้ครับ อยากแบบได้แบบใดเลือกมาเลือกซื้อเอา เสื้อผ้าสวยๆ เข้ามาสวยหล่อทุกคน เสื้อสีส้มตัวนี้ก็งามนะครับ น้องเหมียว ครับ มักแบบใด เขาชอบแบบใดก็เลือกเอา นะครับ เสื้อผ้าเยอะแยะ เสื้อผู้หญิง เสื้อผู้ชายก็มีครับ เสื้อตัวนี้ก็งามตัวนี้แหม นี่ครับ เป็นชุดพร้อมได้แมทกันพร้อมครับนี่ นี่ครับ สีแดง สีแดง สีเหลืองนี่ก็งามครับนี่ โอ้ สวยดี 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 งามงามครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เอ้ย ได้แบบหลายอย่างนะครับเด้อ โอ้ เสื้อตัวนี้งามครับพี่น้อง โตงาม นี่โตงาม นะครับ อยากได้แบบไหนก็เบิ่งเอา แขนสั้นแขนยาวมีครับ เสื้อแฟชั่นผู้หญิง เสื้อผู้ชายมีครับ มีเบิดทุกอย่าง เสื้อใส่ไปงานครับ ไปทำงานทำการก็ได้ กางเกงก็มีครับพี่น้อง เกง โอเค โอเคครับพี่น้อง อยากได้แบบไหนเลือกซื้อเอาเองตามใจชอบเลย ตัวนี้ก็งามครับ สีเหลืองนี่ไหม ก็ฝากพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันหลายๆ นะครับเด้อ อยากได้เสื้อผ้าสวยๆ ก็มาร้านน้องเซฟน้องแต๋นนี่แหละครับ บ่ผิดหวังเลย มีทุกอย่าง มีทุกแบบ มีแต่แบบสวยๆ อย่างสวยๆ นะครับพี่น้อง เอา งามงามงาม เสื้อผ้า นี่ครับ เสื้อผ้าสวยๆ เสื้อผ้าหล่อๆ แวะซื้อได้เลย ฝากร้านน้องเลยนะครับเด้อ พี่น้องเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ นี่เสื้อผ้า 89 บาทนะครับนี่ อันนี้น้องเซฟเจ้าของร้าน <laughs> ไหวไทยว่าซั่น <laughs> โอ้ย ครับ ชุดนี้ผมมักชุดนี้ครับ ซื้อให้ลูกสาวใส่วันนี้ ครับ สวัสดีครับ